แต่หลี่หยางจับมือเธอไว้แน่นราวกับจะต่อลมหายใจสุดท้าย ถ้าข้าต้องลืมเจ้า ข้าก็ไม่อยากจำโลกใบนั้นเลย แสงสว่างเริ่มหมุนวนรอบร่างทั้งสอง ราวกับพลังทั้งหมดกำลังรอการเลือกที่แท้จริง เจ้าแน่ใจหรือ เธอถามเบาๆ เขาพยักหน้าพร้อมคำพูดสุดท้าย ข้าไม่ขอจำโลกใบนี้ ถ้าไม่มีเจ้าร่วมอยู่ในนั้นด้วย บันทึกของเสี่ยวเหยา วันที่คำว่า อยู่ด้วยกัน แปลว่าทั้งหมด ข้ารู้แล้วว่าความรักไม่ใช่แค่การยอมเสียสละ แต่มันคือการ เลือกจะอยู่ ร่วมกับใครสักคนแม้จะต้องแลกด้วยทุกอย่างที่เคยมี จุดศูนย์กลางของมิติ เสียงกระแสพลังหมุนวนหนักหน่วง ร่างของหลี่หยางและเสี่ยวเหยาอยู่ในใจกลางแสงระเบิดสลับสีเท้าที่เหยียบอยู่แทบไม่มั่นคง อากาศรอบกายไม่ใช่ลม แต่เป็นความปั่นป่วนของ ความเป็นไปได้ ที่ถูกกดทับกันหลายชั้น เสียงผู้เฝ้ามิติยังคงสะท้อนอยู่ในหัวใจพวกเขา ยังมีทางเลือก ถ้าผู้หนึ่ง อยู่ อีกผู้หนึ่ง ไป แต่ไม่มีใครขยับเสี่ยวเหยาเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆดวงตาแน่วแน่ ไม่เหลือความลังเลอีกต่อไปแล้ว ไม่ต้องมีใครไปไหนอีก ข้าจะทำลายมันเสียเองหลี่หยางเบิกตากว้างเจ้าแน่ใจหรือ